ชาวไร่มันลุกฮือ รวมตัวกว่าครึ่งหมื่น ขู่บุกทำเนียบจี้รัฐประกันราคามันสำปะหลัง กราบสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสาร พบกันคลิปนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 26 ธันวาคม 2567 กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ วันนี้นะครับ 25 ธันวาคม 2567 เกษตรกรชาวไร่มัน 5 จังหวัดเหนือล่าง ยันกาญจนบุรีนะครับ รวมตัวกันกว่าครึ่งหมื่น ขีดเส้น 15 มกราคม 68 พร้อมบุกทำเนียบ เรียกร้องรัฐประกันราคามันสำปะหลังตันละ 2,500 บาท ขณะที่ผู้ช่วยรมต.ตัวแทนกระทรวงพาณิชย์นะครับ ยืนฝืนมาตรการแทรกแซงตันละ 2,200 บาท จนโต้เถียงกันนานหลายชั่วโมง ก่อนขอให้รอครม.ปีหน้าอีกครั้งนะครับ เมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2567 นายวิวัฒน์ อ้นมั่น ประธานกลุ่มเรียกร้องการแก้ปัญหาราคามันสำปะหลังตกต่ำกลุ่มภาคเหนือ พร้อมตัวแทนกลุ่มเกษตรกรจากจังหวัดกำแพงเพชร นครสวรรค์ พิจิตร ตาก อุทัยธานี กาญจนบุรี จำนวนกว่า 5,000 คน ได้รวมตัวกันที่วัดสิงคาราม หมู่ที่ 1 ตำบลสลกบาตร อำเภอขาณุวรลักษบุรี จังหวัดกำแพงเพชร เพื่อเรียกร้องการแก้ปัญหาราคามันสำปะหลังตกต่ำจากรัฐบาล ซึ่งดร.พงศกร อรพันธ์นพพร ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงพาณิชย์ นางสาว ยานี ศรีมณี รองอธิบดีกรมการค้าภายใน นายกฤษณา ทองประเสริฐ ผู้อำนวยการกองส่งเสริมการค้าสินค้าเกษตร พร้อมคณะเป็นตัวแทนของกระทรวงพาณิชย์และรัฐบาลนะครับ พร้อมกับผู้แทนจังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งนายชาทิพย์ รุจนเสรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร มอบหมายให้นายอนุชา พัฒสถาน รองผู้ว่าราชการจังหวัด นางสาวสุเกวรินทร์ เหล็กนางพญา พาณิชย์จังหวัด นายอนันต์ โฆษิตพิพัฒน์ เกษตรและสหกรณ์จังหวัด นายวรรส ฉายอภิรักษ์ ณ อำเภอขาณุวลี รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ารับฟังปัญหา ท่ามกลางเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบกว่า 100 นาย ให้การควบคุมดูแลความสงบเรียบร้อย ภายในบริเวณการชุมนุม ซึ่งก่อนหน้านี้ผู้แทนจากรัฐบาลจะมาถึงกลุ่มผู้นำจากต่างจังหวัดต่างๆ ได้ขึ้นปราศรัยบนเวที เพื่อแสดงเจตจำนงในการเรียกร้องการแก้ไขครั้งนี้อย่างสันติ จะไม่มีการปิดถนน ไม่มีการเทมันทิ้งให้เกิดความเสียหาย ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน กระทั่งดร.พงศกรผู้ช่วยรัฐมนตรีเดินทางมาถึงที่ประชุมและขึ้นเวที นายวิวัฒน์ อ้นมั่น ประธานกลุ่มเรียกร้องการแก้ไขปัญหามันสำปะหลังกลุ่มภาคเหนือ พร้อมแกนนำได้ออกมาอ่านแถลงการเป็นมติของกลุ่มคือ ขอให้รัฐบาลประกันราคามันสำปะหลังตันละ 2,500 บาท ในเนื้อแป้ง 25% เพราะปัจจุบันต้นทุนของเกษตรกรในการทำมันสำปะหลังต่อไร่เกือบ 6,000 บาทแล้ว จึงขอให้รัฐบาลได้เร่งดำเนินการให้เร็วที่สุดให้ทันต่อฤดูการเก็บเกี่ยว ด้านดร.พงศกรผู้ช่วยรัฐมนตรี ซึ่งเป็นตัวแทนในส่วนของกระทรวงพาณิชย์ได้ปราศัยถึงแนวทางการช่วยเหลือเบื้องต้นของรัฐบาล ซึ่งคณะรัฐมนตรีอนุมัติแล้ว 4 แนวทาง พร้อมกับได้ชี้แจงแนวทางแก้ไขปัญหาเร่งด่วนที่สามารถทำได้ขณะนี้คือการแทรกแซงราคามันสำปะหลัง 2,200 บาทต่อตันในเนื้อแป้ง 25% โดยจะเปิดจุดรับซื้อกับเกษตรกรตามที่จังหวัดกำหนด อย่างไรก็ตามการเจรจาไม่สามารถที่จะหาข้อสรุปได้ ต่อมาแกนนำในที่ประชุมจึงขอฉันทามติ ส่งตัวแทนของเกษตรกรแต่ละจังหวัดเข้าร่วมเจรจาโต๊ะกลมภายในศาลากลางจังหวัด ใกล้กับสถานที่ชุมนุม ซึ่งการเจรจายังคงมีการถกเถียงกันอย่างดุเดือดต่อเนื่อง และถ้ายังหาข้อสรุปไม่ได้ ก็อาจจะมีการเดินทางเข้าไปยังทำเนียบรัฐบาล กระทั่งผ่านไปนานกว่าชั่วโมงจนได้ข้อยุติ จากนั้นดร.พันธวัฒน์ภูผาพร้อมกับแกนนำได้ออกมาขึ้นเวทีชี้แจงกลุ่มเกษตรกรที่รออยู่เวทีการชุมนุมได้ทราบว่า มติได้เห็นชอบในการช่วยเหลือเบื้องต้นที่รัฐบาลจะแทรกแซงราคามันสำปะหลัง 2,200 บาทต่อตันในเนื้อแป้ง 25% ก่อน โดยได้ให้จังหวัดพิจารณาขยายจุดรับซื้อให้ทั่วถึง ส่วนข้อเสนอที่กลุ่มเกษตรกรเรียกร้องเพิ่มเติมคือ ประกันราคาตันละ 2,500 บาทในเนื้อแป้ง 25% อาจจะให้เกษตรกรต่อราย 30 ไร่ หรือไม่เกิน 100 ตัน เนื่องจากเกินอำนาจการตัดสินใจของผู้ที่มารับฟังปัญหาในวันนี้ คงจะต้องรอผลการประชุมคณะรัฐมนตรีอีกใน 15 วัน หรือไม่เกิน 15 มกราคม 2568 แต่ถ้าได้ผลไม่พอใจ ก็จะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งอย่างแน่นอน หลังจากนั้นทุกคนได้แยกย้ายกันกลับ